สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็กลับมากับคลิปที่ไม่ได้ทำกันนานมากนะคะจะเป็น คลิปที่ ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่อง ของปีนี้เลยนะคะที่ได้ลงก็คือเป็นคลิป PREVIEW นะคะก็วันนี้ค่ะเราอยู่กับน้อง Nubwo MP24 นะคะก็จะเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แล้วก็ เราเพิ่งซื้อมานะแล้วก็เป็นสำหรับเราคือมือใหม่มากสำหรับการใช้ไมโครโฟนแล้วก็ กับตัวแล็ปท็อปของเรานะคะก็ วันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องเป็นยังไงบ้างค่ะไป ดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ กล่องที่ น้องใส่มาก็ถือว่า ก็สวยดีนะคะ แล้วก็ หน้าตาก็คล้ายๆกับกล่องอื่นๆของสินค้า Nubwo เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก คีย์บอร์ดเอยหรือว่าจะเป็นพัดลมระบายอากาศก็ดีนะคะ ก็เรามาแกะกันเลยนะคะว่าน้องอยู่ไหนนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเก็บกล่องไว้สวยๆนะคะ แต่ว่า ขนส่งนั้นเขาค่อนข้างที่จะระวังมากเกินไปนะคะทำให้ตรงนี้ตอนแกะออกมาก็เป็นอันนี้หมดแล้วนะคะ ก็เลย ช่างมันเถอะนะคะเปิดออกมานะฟื้ น้องก็จะอยู่กับ โอ้โหให้มาเยอะอีกนะเนี่ย มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น Quick Guide นะคะก็เป็นคู่มือ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ซึ่ง <coughs> เก็บเอาไว้อ่านด้วยนะ ในนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ฟองน้ำเคลือบไม่ใช่เคลือบดิเอาไว้ครอบไมค์กันลมนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวขาตั้งเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหนีบ กับไมโครโฟนนะ นี้ก็จะเป็นสายนะคะ ซึ่งสายเขาจะเป็น USB A to USB B นะคะ ก็ไอหัวตรงนี้จะเป็น USB B เนาะเดี๋ยวค่อยมาดูทีนึง แล้วก็ลำถึงตัวของน้องนะคะ น้องไมโครโฟน ซึ่งน้องจะมีปุ่มอะไรมามั่งนะคะ ก็จะมีปุ่ม ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Echo เนอะแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไว้เสียบหูฟังนะ น่าจะเอาไว้ฟังเสียงตอนเราพูดใส่ไมค์เนาะ แล้วก็จะมีปุ่ม mute กับ unmute ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาแถมมาให้ในเครื่องแบบคร่าวๆนะคะถ้าต่อไปแล้วก็จะเป็นการประกอบขาตั้งตัวล็อกไมค์แล้วก็ตัวไมค์น้องนะคะ ทีนี้คือห่อให้มาห่อเยอะหลายห่อมากนะคะ อันนี้น่าจะเอาไว้ขันรวมกับใน ตัวนี้ หรือเปล่าใช่ แล้วก็ต้อง ยังไงนะ อ๋อ ไมค์น้องหมุนตรงนี้ได้ เอาหมุนได้อีก อันนี้จะเป็น แบบนี้เหรอ แล้วก็หมุน อันนี้รู้สึกว่าถ้าน้องหมุนอีกน้องก็จะน่า ละอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตอนที่ประกอบน้องเสร็จแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ก็ไม่ได้ประกอบยากมากนะคะแล้วก็เราสามารถปรับความสูงของขาน้องได้ นะฮะ สูงประมาณสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ ล็อก ขาน้อง เอาไว้นะฮะ จะว่าไปน้องก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย วางกับโต๊ะอย่างเงี้ย คือกล้องเราวางต่ำแล้วแหละ แต่ว่าตอนน้องอยู่นี่คือน้องสูงนะ สูงแบบ คือถ้านั่งอย่างเงี้ย เสียงอะเข้าหาไมค์ได้ทันทีอะตรงๆเลย แต่ว่า เหมือนเวลาใช้เราต้องหันหน้าไมค์ให้ถูก เพราะว่าเหมือนตัวรับเสียงจะอยู่แค่ด้านเดียว จะรับเสียงแบบ360องศาไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยว อันนี้จะเป็นการ PREVIEW เบื้องต้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป test กันในคลิปอื่นๆนะคะ หรืออาจจะ test หลังคลิปดี งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะไป test ไมค์สดกันเลยนะ
เอาล่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเสียงของน้องที่ยังไม่มีการปรับจูนใดๆนะคะ ก็ตอนแรกที่เราลองใช้แล้วนะคะ น้องก็จะ มีอาการแบบว่าตอนเอามือไปจับไมค์ก็จะมีเสียงไมค์จี่แล้วก็คลื่นไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะเสียงดังนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังมีเสียงที่เรียกว่า ยังไงอะน้องยังไม่ได้เสียงใสขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่ารับเสียงได้ค่อนข้างดีนะคะ ตอนแรก เนี่ยเสียงเมาส์น้องก็ยังสามารถจับได้อยู่นะคะสักพักเนี่ยน้องก็จะเริ่มเรียนรู้นะคะ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ถ้าสมมติว่ามันดังเกินไปนะคะ ไมค์ก็จะจับเสียง ไมค์ไปเสียงเมาส์ไปด้วย แล้วก็เสียงคีย์บอร์ดของเรานะคะ ก็ถ้าเราถูอย่างนี้น้องก็ยังมีเสียง ที่ เข้ามาอยู่ มันแล้วแต่เสียงด้วยแหละ แล้วก็ทีนี้ที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นว่าที่เหลือหลังจากที่เราใช้ไมค์อันเนี้ย เราต้องไปพวก optimize ให้มันเสียงมันโอเคกว่านี้ แล้วก็ให้เสียงอ่ะมันดีขึ้น ให้มันเสียงมันใสขึ้น มันไม่อาการเสียงจี้เสียงเหมือนออกจากวิทยุ audio ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นการ test เบื้องต้นนะคะ ที่เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปใน PREVIEW นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันในคลิป ต่อไปแหละ เจอกันนะทุกคน ไปละ
อันนี้เป็นคลิปแถมนะทุกคน คืออันนี้จะเป็นเสียงไมค์ที่เราได้ทำการปรับจูนมาแล้วในเบื้องต้น คือเราก็ไปดูแหละว่ามันต้องทำยังไงบ้าง เสียงถึงจะโอเคขึ้นกว่านี้ แล้วก็ เสียงมันไม่
จี่เกินไป หรือว่าเสียงมันจะไม่แหลมเกินไปนะคะ แล้วก็ อันนี้เราใช้ Voicemeeter Banana แล้วก็ทุกคนสามารถไป search หาใน YouTube ได้เลยนะคะ เรื่องการปรับจูนไมค์นะคะ เราก็ไปดูจาก YouTube มาเหมือนกัน แล้วก็เพิ่ง Optimize เสร็จไปเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็มีการ test ค่อนข้างจะหลายรอบมานะคะ ว่าต้องทำยังไงเสียงถึงจะโอเคขึ้น แล้วก็เปลี่ยน output นิดหน่อย เป็น input นู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งให้มันสามารถใช้งานได้ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปอย่างจริงจังแล้วคนไปละ